สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเป้ลูกอิสานครับมื้อนี้ครับสิพาพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนนี้ครับพี่น้องกำลังสิไปเก็บ ชะเอ่อเขาเรียกนี่เนาะผักชนิดหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าท่านบอกว่าผักอีหยังครับ พี่น้องตามบ่าวเป้มาครับ มามามาพี่น้อง อากาศดีแต่ว่ายามแลงเนี่ย นี่ครับ เขาถ่ายแบบ เขาถ่ายแบบสดๆเลยพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ครับบ่าวเป้มาพอแล้ว นี่ครับ นี่คือ นี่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  นี่คือผักติ้วพี่น้อง นี่พี่ผักติ้วครับ โอ้ยกำลังเป็นดอกงามสิเอาผักติ้วไปซุปพี่น้อง โอ้มามามาเก็บผักติ้วนำกันครับ มามามา เอาถุงมานำอยู่ มามาถ่ายให้ใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งนำนี่หรือสิขึ้นถ่ายเทิงต้นไม้เลย เนี่ยพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆนี่นี่คือดอกผักติ้ว นี่เห็นบ่ครับ ดอกผักติ้ว ใหญ่กว่าหน้าบ่าวเป้อีก <laughs> พี่น้อง นี่ครับเห็นบ่นี่ นี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆดอกผักติ้ว นี่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บใส่ถุงกันครับ ผักติ้วนี่เอาไปซุปได้พี่น้องถ้าเป็นดอกมันนี่ครับเอาไปซุป เอาไปซุปอย่างเดียวเลย หนึ่งปีมีครั้งเดียวเด้อครับได้จังสิได้กินเด้บ่ได้ว่าสิมีออกตลอดเด้อครับ หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว เอาพอไว้แล้วตั้งแต่มื้อเว้นแล้ว ใส่ละ ดีดตาเด้อ เดี๋ยวอันสิพาขึ้นเทิงต้นไม้พี่น้อง สงสัยบ่าวเป้สิได้ขึ้นต้นมันแล้วล่ะพี่น้อง มีแตนบ่โอ้ยมดแดงตัวนี้สิขึ้นจั่งใดนี่ แม่มดแดงมาจากไส เออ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  มดแดงกับพ้องกันบัดนี้พี่น้องจ๊ะ กล้องเอางาสิกัน คือเอาบ่ได้ สูงพี่น้องเอายากแท้ สิกว้างจั่งใดเนาะ พี่น้องต้องเฝ้าเก็บครับเพราะว่าตอนนี้มันค่ำพี่น้อง มันมืดแล้วครับมันมืดแล้ว หมดกับก้อยนี่เจ๊ หมดแดงมาทับไป ขึ้นต้นมันได้บ่เนาะ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นบ่ได้หรอกวะ ผม โอ้ผักติ้วนี่ก็เป็นให้คนได้กินคักอยู่ดอกครับพี่น้องเพราะว่า หนึ่งปีหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าผู้ใดมักผักติ้วนะครับเอาไปซุป ก็ต้องทาละครับ <laughs> ผลไม้อิหยังก็คือกันล่ะครับออกหนึ่งปีมีหนเดียว ทุกอย่างทุกแนว นี่พี่น้อง บ่าวเป้เทเบิ้งเนี่ยครับได้ถุงหนึ่งพอดีก็สิได้ป่นซุปแลงแหละครับ นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ้งใกล้ๆเนาะครับนี่ ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนด้วยครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวเป้ลูกอีสานมื้อนี้คือหาอยู่หากินก็คือว่า บ่าวเป้มาเก็บผักติ้วอยู่นานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม